ถ่ายภาพท่องเที่ยวคนเดียวยังไงนะครับ ให้ได้ภาพสวยให้องค์ประกอบสวยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูวิธีกันครับ คลิปในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีตัวช่วยนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นหน้าจอเสริมสำหรับตัวสมาร์ทโฟนนั่นเองนะครับสำหรับคนที่ไปท่องเที่ยวหรือว่าไปเที่ยวคาเฟ่ไปคนเดียวอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะจัดองค์ประกอบของเฟรมมือถือที่เราต้องการจะถ่ายรูปได้ยังไงนะครับ แน่นอนครับ อุปกรณ์ตัวนี้แค่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ เราก็จะได้อุปกรณ์รีโมทแบบบลูทูธที่สามารถดูภาพได้ด้วยนี่ครับ แบบนี้มันไม่จำเป็นที่จะต้องติดไว้แบบนี้ตลอดเวลาก็ได้นะครับ คือมันสามารถที่จะถอดออกมาแบบนี้ นะ แล้วเราก็สามารถที่จะดู หน้าจอแบบนี้ได้เลยเห็นไหมครับ อ่านี่แหละครับ เพราะฉะนั้น เราจะใช้ตัวนี้แหละ เวลาเราถ่ายภาพเมื่อก่อนนี้ก็คือใช้มือถือตั้ง แล้วก็กดรีโมทถ่าย มีรีโมทบลูทูธนะครับ กดถ่าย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  แต่เราไม่เห็นองค์ประกอบหรอกครับ เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเราก็ถ่ายถ่ายมั่วๆไปเรื่อยๆ แล้วเราก็มาคัดเอาทีหลัง แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ตัวรีโมทนะครับของสมาร์ทโฟนที่มีภาพด้วยล่ะ อย่างเช่นหน้าจอ Shimbol ตัวนี้นะครับ ก็สามารถดูได้ทั้งภาพกดสั่งถ่ายได้ด้วยนะครับ ก็อันนี้ผมยกตัวอย่างภาพให้ดูนะครับ ผมยกตัวอย่างภาพที่ไปถ่ายมาแล้วมันไม่ได้องค์ประกอบ เพราะว่าผมมองไม่เห็นนะครับ บางทีเราอยากจะเดินออกไปมุมกว้างจัดๆเลยอย่างเงี้ยฮะบางทีบางตัวนะครับรีโมทบางตัวเนี่ยก็ควบคุมไม่ถึง เพราะฉะนั้นผมใช้หน้าจอ Shimbol ตรงนี้เลยครับ มันสามารถที่จะควบคุม แบบระบบบลูทูธเนี่ย ได้ระยะไกลถึง ห้าสิบ เมตรเลย เพราะฉะนั้นเราสามารถตั้งมือถือไว้ที่ขาที่โต๊ะนะครับ แล้วเราก็สามารถเดินไปไกลๆ แล้วก็สั่งกดถ่ายด้วย หน้าจอ Shimbol ตัวนี้นะ ตรงนี้นะครับ เราก็ต่อไว้ได้เลย แล้วเราก็กดถ่ายสั่งกดถ่ายผ่านตัวนี้ได้เลย อันนี้แชร์หน้าจอเนี่ยเราไม่สามารถกดสั่งถ่ายได้ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เราทั้งกดแชร์หน้าจอแล้วก็กดเชื่อมต่อบลูทูธ เมื่อนั้นแหละครับ อันนี้เราสามารถที่จะกดสั่งถ่ายแล้วก็ดูภาพไปด้วยได้นะครับ เมื่อเราทั้งกดแชร์แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟน วิธีการเชื่อมต่อก็ง่ายๆเลยครับ เหมือนเชื่อมต่อรีโมททั่วไปเลย เหมือนเชื่อมต่อพวกหูฟังบลูทูธรีโมทบลูทูธทั่วไปง่ายมากๆนะครับ มันจะมีชื่อบอกอยู่แล้ว เมื่อเชื่อมต่อกันเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะดูเฟรมในมือถือได้นะครับ โดยผ่านหน้าจอ Shimbol ตัวนี้นั่นเองนะครับ หรือว่าเราจะเซลฟี่เนี่ยเราก็แค่เอามาแปะไว้ที่ด้านหลังของหน้าจอ แค่นี้นะครับ เราก็สามารถที่จะ ดู compose ของตัวเองได้แล้วนั่นเองนะครับ และเนี่ยก็คืออุปกรณ์ที่ผมนำมาใช้นะครับในการท่องเที่ยวยังไงให้ได้ภาพสวยด้วยสมาร์ทโฟนนั่นเองนะครับ ก็คืออุปกรณ์ตัวนี้เลยครับ หน้าจอ Shimbol ราคา พันเก้าร้อย เองนะครับสำหรับคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีอุปกรณ์ตัวไหนมารีวิว วิธีการใช้งานให้เพื่อนๆได้ดูอีกติดตามชมครับส่วนนี้หมดเวลาผมแล้ว สวัสดีครับ
It's okay.